นี่ โอ้โหใหญ่ยาวครับผม ต้องยกคู่นะ วางอย่างนี้แหละ ปึ๊บ ว้าว โอ้แม่เจ้า ชุดจ่ายไฟเป็นระบบ switching ครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับผม ฝุ่นนะ แต่ระบบก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเป็น class AB นะครับทั้งแท่นเลยนะฮะคงต้องรื้อออกมาหมดเลยนะฮะ ระบบ switching นะครับ2ชั้นเลยเนี่ย มีชั้นล่างอีกนะฮะ ระบบใหญ่มากนะครับ เห็นที่แน่ๆนั่นคือ ชุดจ่ายไฟของเราเนี่ยคือลงไปแล้วเรียบร้อย พวกที่เหลือเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวจะถอดออกมาวัดนะทุกตัวเลยครับผมดูใช่ไหมบางตัวก็มีการต่อขามาด้วยนะฮะ ก็คือสภาพในสุดยอดจริงๆนะครับผม มีความพยายามในการ modify นะครับ สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมพาทุกคนมาดูของดีนะครับ เห็นลังดำๆเนี่ยนะฮะ มีงูหรือเปล่าครับผม อันนี้เราจะมาปล่อย โชว์งูนะครับ อันนี้เป็น power amp นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็น power amp เป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้PFC นะครับผม เอามาส่งซ่อมนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยว่าข้างในนี่เป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันเลยครับผมว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะดูนะฮะ นี่ มีงูไหมมีงูไหม ดูก่อนหน้าแท่น power ครับ ผู้ตัวใหญ่นะ ชก2คนนะครับตัวนี้หนักมาก นะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะ ถอดมันออกมานะครับ ว่ามันจะตัวใหญ่เบ้อแค่ไหน นี่นะฮะ เดี๋ยวถอดออกมาครับ มาดูกันว่า ระบบภายในเป็นยังไง นี่ โอ้โหใหญ่ยาวครับผม สิงดงสิงดง ต้องยกคู่นะ วางอย่างนี้แหละ ใหญ่ยาวมากครับตัวนี้ เดี๋ยวจะแกะดูข้างในกันอีกที อันนี้โยกมาจากกล่องแล้วนะครับผมตัวนี้ โอ้หนักหนักหนัก เดี๋ยวแกะฝาหลังครับผมเดี๋ยวดูข้างในสภาพด้านในเป็นยังไง
กล่องเอานึกว่าแต่กล่องฟ้า
แกะเลยแกะเลย แกะเลย ว้าว โอ้แม่เจ้า ชุดจ่ายไฟเป็นระบบ switching ครับผม วัดซาวนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อันนี้น่าจะเป็น เจ้าของแบรนด์นะครับ นี่ติดต่อได้เลยนะครับผม พี่ท่านนี้แหละ อันนี้เดี๋ยวเราจะมา สังคายนามันใหม่เลยโอ้โห สุดยอดเลยครับผม ฝุ่นนะ แต่ระบบก็สุดยอดเหมือนกันนะครับผมเป็นคาร์ด AB นะครับ เป็นใช้ตัว Super Drive นะครับ ตัวถัง TO 264น่าจะเป็นพวก 5200 กับ 1943 นะครับ ขยาย แต่ชุดจ่ายไฟนี่สิ เฉียวจังเลย ชุดจ่ายไฟระบบ switching นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปทำความสะอาดนะครับผม นี่ ทั้งแท่นเลยนะคงต้องรื้อออกมาหมดเลยนะฮะ ดูสิว่ามันจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม ระบบ switching นะครับ2ชั้นเลยเนี่ย มีชั้นล่างอีกนะฮะ ระบบใหญ่มากนะครับ นะ ไปลุ้นกันนะครับ มาชมกันต่อนะครับทุกคนหลังจากที่ ทำความสะอาดแล้วก็ดู เห็นว่าภายในเนี่ยดูดีมากนะครับผมนี่นะฮะรื้อออกหมดเลย ภายในตัวเนี้ย เกลี้ยงนะครับเพราะว่าเรายกออกมาข้างนอกแล้ว ชุดขยาย2แท่นเนี้ยนะครับผม2โมดูลเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูฮะ switching มีทั้งหมดอยู่4ชุดเลยนะครับผม เนี่ย เราล้างแล้วเราก็จะเห็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้มันระเบิด โอ้ลมก็ดี ดีอย่างเลยครับผมอากาศหนาวมากนะตอนนี้ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณ18องศาครับผม ช่วงเดือนธันวาปลายธันวาครับผมวันนี้23ธันวา อากาศเย็น ฟังเสียงลมก็ ต้องมาซ่อมอยู่ข้างนอกนะครับผม รับลมแดดหน่อย จะได้อบอุ่นนะครับ เนี่ยเห็นที่แน่ๆนะคือ ชุดจ่ายไฟของเราเนี่ยคือระเบิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พวกที่เหลือเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวผมจะถอดออกมาวัดนะ ทุกตัวเลย เดี๋ยวขอตัวถอดออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาวัดไปด้วยกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันช็อตมันระเบิดได้ขนาดนี้นะฮะ ระบบ switching นะครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยครับ ออกมามัดทีละตัวเลยจะได้ชัวร์ๆนะครับ มั่นใจไปเลยว่าเสียหรือไม่เสียดีหรือไม่ดี ลุย ตอนนี้นะครับคือถอด MOSFET ออกมาหมดแล้วนะครับผมดูใช่ไหมบางตัวก็มีการต่อขามาด้วยนะฮะ ก็คือสภาพนี้สุดยอดจริงๆนะครับผม มีความพยายามในการ modify นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใช้มิเตอร์ตัวนี้นะการตรวจเช็คสำหรับตัว MOSFET นะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปวัดเลยนะครับ แต่พวกนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับสลับขาสลับด้านพวกนี้ ขึ้นแปลกๆเนี่ยนะครับหรือว่าวัดขากลางกับขาหนึ่งขึ้นเนี่ยก็คือแสดงว่าเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้ไม่ขึ้นเลย น่าจะมีการระเบิดภายใน เนี่ยอย่างเงี้ย เสียครับผมเสียหมดเลยนะครับ มีรอดแบบว่าครึ่งๆนะครับพวกนี้ก็น่าจะรอดอยู่ วัดแล้วไม่ขึ้นนะครับผมเนี่ยนะฮะ สำหรับ MOSFET ก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะฮะอะไรพวกนี้ออกไปนะครับ ดูสภาพแล้วไม่น่ารอดนะครับ เบอร์แปลกๆด้วยนะ ดูเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ เป็นเบอร์ 19F 7476 นะครับ ไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนบ้านเหมือนช่องเขานะครับ เดี๋ยวคงต้องหาเบอร์ตรงนะครับผมที่หาได้นะก็คือเป็น ส่วนมาก switching จะใช้เบอร์ IRFP 640 นะครับ เนี่ยที่บอร์ดเขาก็สกรีนไว้อยู่นะว่าใช้เบอร์ 640 LC โอเคเดี๋ยวผมจะซ่อมดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา test กันอีกรอบนะ ก่อนที่เราจะประกอบว่าไฟพวกนี้แต่ละจุดมันออกไหม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม ทำการเปลี่ยน MOSFET เข้าไปแล้วนะครับผมนี่เป็นเบอร์ IRF 460A นะครับเบอร์นี้เบอร์หายากจริงๆนะครับ 460A นะห้อยท้าย A นะฮะ นี่ใส่เข้าไปแล้วทีนี้ ก่อนที่เราจะประกอบเนี่ยทุกครั้งนะครับก็จะต้องมีการ confirm นะครับผมว่า ตัวบอร์ดแต่ละบอร์ดเนี่ยมันทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันมีทั้งหมด4บอร์ดเลยนะ เราก็ต้องมา confirm ทุกตัวนะโดยการ confirm ของผมเนี่ยผมเตรียม station ไว้แล้วสำหรับการ confirm ตัวนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วเช่นกันนะทั้งหมด4ตัวนะครับ ทีนี้ผมก็จะต่อไฟเข้า test ลองดูว่า มันมีไฟออกปกติไหม ต่อไฟเข้ามันจะมีการระเบิดตุ้มต้ามอะไรหรือเปล่านะครับผมถ้าเราประกอบเข้าไปแล้วมันระเบิดละเสียเวลาหรืออีกนะฮะ ทีนี้ก็จะ เสียบปลั๊กแล้วนะครับผม เช็คดูดีนะครับผมไฟทุกอย่าง โอเคเปิดเครื่องปึ๊บ ลองดูนะครับไฟออกไหม ไฟไม่ออกครับผม ตัวนี้ เราลืมตรงไหนหรือเปล่า ตอนนี้คือไฟไม่ออกนะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีกรอบ มาลองอีกรอบเมื่อกี้สายไฟหลวมนะครับผมก็ขยับใหม่ละ ทุกครั้งนะผมจะต่อผ่านหลอดก่อนเพื่อ save อุปกรณ์นะครับผมถ้ามันโอเคไฟมันจะสว่างวาบแล้วมันจะหรี่ลง ระวงจรทำงานนั่นคือโอเคครับผมยกสวิตช์1 2นี่เห็นไหมไฟมันจะสว่างวาบแป๊บหนึ่ง แล้วก็ แรงดันไฟนะครับมันก็ต้องมีไฟออกสิครับผม นี่ไฟ155เลยนะครับ อันนี้ไฟบวกลบ นะครับ เมื่อกี้เป็นไฟพีคนะครับผม ก็คือบวก78แล้วก็ลบ78นั่นเองนะ นี่คือไฟเลี้ยง ระบบของชุดขยายเครื่องนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาต่อเต็มระบบกันอีกทีแล้วก็จะมาวัดกันอีกทีนะครับสำหรับตัวนี้ ผมจะ confirm ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนมันประกอบเสร็จมันจะหน้าตาเป็นยังไงมันจะมีเสียงไหมไปลุ้นกันครับ ตอนนี้นะครับเครื่องพี่ใหญ่ยักษ์พี่เบิ้มของเรานะครับผม วัดซาวนะครับ ตัวนี้ก็ ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่แล้วนะครับ ไอตัว มัดไฟนะครับมันเป็นสายไฟธรรมดาธรรมดานะครับผม ก็ตัวนี้มันยังได้อยู่นะฮะแต่ว่าตัวขดเล็กเนี่ย บางอันผมก็เปลี่ยนเป็นทองแดงนะฮะทองแดงชุบนะอันนี้จะทนทานกว่านะครับทนทานกว่า ทองแดงธรรมดานะครับเพราะว่า มันลดการเกิดคราบพูดง่ายๆมันเกิดขึ้นขี้เกลือสายไฟขึ้นขี้เกลือคือไม่ นำกระแสแล้ว มันหมดสภาพแล้วนะฮะพูดง่ายๆนะครับผม เห็นไหมทำไมไอ้คอยพวกโชคพวกเนี้ยเขาใช้ทองแดงชุบนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับผม แต่ว่าไม่อยากไปรื้อระบบอะไรเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ ก็แก้ไขให้มันกลับมาทำงานสมบูรณ์แบบนะครับผม นี่ ไส้ด้านในนะครับ จัดเต็มเลยทีเดียว สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาเปิด ไฟเข้าให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมาเทสกันว่ามันเป็นยังไง น่าจะ ไพเราะเพราะพริ้งกันเลยทีเดียวนะครับ ระบบใหญ่มากนะครับผม switching 4 ตัว มา ขนานกันนะครับผมเพื่อจ่ายไฟให้ตัว ระบบชุดขยาย โอ้โห เดี๋ยวไปเสียบปลั๊ก test ดูนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะใช้งานได้หรือมันจะระเบิดตุ้มตาม เพราะว่ากาปาเยอะเหลือเกิน เนี่ยนะครับ ระเบิดชั้นดีเลยครับผม ถ้าไฟเกินเมื่อไหร่ละ งานเข้า มา test ไปพร้อมๆกันครับผม จับตาดูดีๆนะครับผม <laughs> จะใช้ได้หรือจะระเบิดมันก็อยู่ขึ้นกับอยู่ตอนนี้แหละครับ1 2 3สุดยอดครับผม ผมว่าโดนการเกษตรครับผมเสียงดังมากพัดลม โคตรแรงอ่ะพัดลม ความร้อนไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเจอพัดลม4ตัวนี้เข้าไปเนี่ยอลังการมากครับ มาดูไฟเลี้ยงนะครับผม ไฟเลี้ยงที่มาจ่ายให้กับชุดขยาย นี่นะ เดี๋ยวจิ้มให้เห็นชัดๆดีกว่า นี่ไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟบวกลบนะครับผม ไฟ86โวลต์นะครับ แล้วก็ลบ86โวลต์ครับผม โอ้ไฟแรงไฟแรงตัวนี้ไฟแรง แรงแน่นะฮะดูแบบ peak to peak นะฮะ แน่ตั้ง170 173โวลต์ แรงจริงนะครับ โอเค ระบบไฟทุกอย่างปกติแล้วทีนี้เหลือแค่เราจะ โอ้เสียงดังมากครับผม เหลือแค่เราจะ เทสระบบเสียงแค่นั้นนะครับผม จะได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ยเสียงพัดลมทำไมมันดัง ขนาดนี้นะฮะ แรงมากนะครับผม มีตรงนั้นที่เป็น High Speed แล้วเรายังมีอีก4ตัวตรงนี้นะครับผม อันนี้เป่าระบายความร้อนในส่วนของ ชุดจ่ายไฟนะครับ สุดยอดจริงๆงั้นเดี๋ยวต่อระบบแล้วมาเทสเสียงกันดูครับผม พร้อมแล้วครับสำหรับตัว Power Amp ตัวนี้นะฮะ ระเบิดปรมาณูเพื่อสันตินะครับผม หรือว่า ท่าอากาศยานไร้คนขับ1 2อันนี้เป็นไฟ protect นะผมคือถ้าเครื่องไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะไม่ติดนะครับผม โอเคยก gain ขึ้นเลย
หากหัวใจ
เสียงพัดลมมันจะรบกวนเสียงเพลงหน่อยนะครับผม ไอตัว power ตัวเนี้ยควรจะอยู่ไกลๆเลย นะ แล้วก็ลิงก์สายเอานะครับผม อยู่ใกล้ๆไม่ได้หรอกครับผม
เพื่อนาง ทั้งเดินตามที่คงหนำยาก ทั้งชีวิตไอ้คนที่ดงเพียงฝากกับลงสายห้อยคงไม่พอวันทางสั่งแรงใจสั่ง
นี่นะครับผม ออกทุกช่อง
อยู่หรือเห็น ตอบความเสียใจขันเป็นเจ้ารับตัง
แต่ไฟ VU เนี่ยเขาทำแข็งมากนะผมอันนี้อาจจะยังไม่ได้ครึ่งนะของสัญญาณ เสียงนะครับผม
เสียงทองยิน ว่าตอนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่น้องน้ำคนบ่แฟนเจ้าต่อยตาม การเจ้ามาพร้อมอายสิยอมลำบากตรากตรำ เหนื่อยกายจะทำ
โอเคนะครับผมลำโพงผมอาจจะไม่ยิ่งใหญ่นะครับผมแต่ว่าเครื่องเสียงผมใหญ่มากนะครับผมตอนนี้นะฮะ ลำโพงเราอาจจะไม่เต็มระบบเท่าไหร่นะครับผม ต้องให้พี่เจ้าของเครื่องไปเทสกับตัวลำโพงเองนะครับผมแต่ว่าอยู่กับเราในผ่านปกติแล้วผมระบบไฟระบบภาพระบบไฟระบบเสียงนะครับผม ใช้งานปกติแล้วนะครับผม โอเคนะสำหรับโปรแอมงานประกอบแบบนี้นะครับผมก็แก้ไขได้นะครับผมของพี่วัดซาวนะครับผมสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับผมส่วนถ้าพังติดต่อเรานะ โอเคนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่คอยติดต่อติดตามนะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะผม ตลอดตั้งแต่เรามี YouTube ครั้งแรกเลยนะครับผมขอบคุณมากนะผมแล้วก็ขอบคุณที่ยังติดต่อติดตามนะกันมาโดยตลอดนะผม ขอขอบคุณจริงๆนะผมด้วยจากใจของผมเองนะครับผมเทพออโต้โมดิฟายนะผมเครื่องเสียงมีปัญหาอย่าลืมติดต่อเรานะผมสอบถามมันเข้ามาได้นะฮะว่าเครื่องเสียง แบบนี้รุ่นนี้มีอะไรไหมค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่นะสอบถามกันเข้ามาก่อน นะสอบถามก่อนได้นะครับผมแต่ซ่อมไม่ซ่อมก็ตัดสินใจเองนะเดี๋ยวผมเป็นคน ให้คำปรึกษานะผม ว่าส่วนการตัดสินใจของพี่พี่ตัดสินใจเองเลยว่า อยากซ่อมหรือไม่ซ่อมนะครับผม ไม่คิดตังค์นะ โอเคนะครับผม สิ้นสุดแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ความใส่ใจเตรียมเรายำแรงสักคนบ่ห่วงใจคนได้ลดต้นสาย ตา ขอบคุณมากครับ